พอร์ตรอยัล เมืองที่เลวทรามที่สุดในโลกแห่งทะเลแคริบเบียน ก่อนจมลงสู่ก้นบาดาล ภาพ เมืองพอร์ตรอยัลและท่าเรือคิงตัน หมู่บ้านชาวประมงที่เงียบสงบแห่งหนึ่งบริเวณริมอ่าวเมืองคิงตัน คิงสตัน ประเทศจาเมกา จามาอิกา ในอดีตหมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังจนหลายคนเรียกขานว่าเป็น เมืองที่เลวทรามที่สุดในโลก กระทั่งเมืองนี้ถูกคลื่นยักษ์กวาดกลืนลงสู่ก้นทะเล ที่นี่คือพอร์ตรอยัล พอร์ตรอยัล เมืองท่าสำคัญของจักรวรรดิอังกฤษในภูมิภาคแคริบเบียน พอร์ตรอยัลตั้งอยู่ปลายเนินทรายยาว 18 ไมล์ที่รู้จักกันในชื่อเดอะปาลิชาโดบริเวณปากอ่าวณจุดที่เป็นท่าเรือคิงตันทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจาเมกาประเทศหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน ชุมชนแห่งนี้เริ่มก่อตั้งขึ้นในค.ศ. 1518 โดยชาวสเปนด้วยจุดประสงค์ให้เป็นจุดแลกเปลี่ยนและศูนย์กลางค้าระหว่างสเปนกับดินแดน โลกใหม่ New World หรือทวีปอเมริกาซึ่งชาวสเปนเองคือคนยุโรปชาติแรกที่ค้นพบและจับจองพื้นที่บริเวณนี้มาตั้งแต่ค.ศ. 1494 พอร์ตรอยัลกลายเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญที่สุดในทะเลแคริบเบียนด้วยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์และจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะสม แต่หลังจาก 150 ปีภายใต้การปกครองของสเปนอังกฤษได้เข้ามายึดครองพอร์ตรอยัลต่อจากพวกเขาในค.ศ. 1655 จากความร่วมมือระหว่างกองทัพอังกฤษและกองกำลังโจรสลัดแห่งแคริบเบียน พอร์ตรอยัลภายใต้การปกครองของอังกฤษเติบโตอย่างต่อเนื่อง อังกฤษใช้ประโยชน์จากเมืองนี้เช่นเดียวกับสเปน คือเป็นท่าเรือศูนย์กลางการติดต่อและแลกเปลี่ยนสินค้าในภูมิภาคนี้ ความมั่งคั่งจากการค้าทาสน้ำตาลและไม้ทำให้พอร์ตรอยัลรุ่งเรืองและคึกคักที่สุดในบรรดาเมืองท่าในดินแดนโลกใหม่ที่อยู่ในการปกครองของอังกฤษ อย่างไรก็ตามอังกฤษขาดกำลังคนในการดูแลพื้นที่อย่างหนัก ทางการจึงจำต้องขอความร่วมมือพันธมิตรเก่าที่เป็นโจรสลัดรวมถึงผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นมาช่วยดูแลเมือง ปีเตอร์ กอร์ดอน ปีเตอร์ กอร์ดอน นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอธิบายว่า ลองนึกภาพเมืองที่รุ่มรวยด้วยทองจำนวนมหาศาลเติบโตขึ้นพร้อมกลุ่มคนที่มีประวัติน่าเคลือบแคลงใจและก่อเรื่องตามอำเภอใจของพวกเขา ทั้งซ่องบาร์และโบสถ์ที่มีจำนวนเท่ากันคุณจินตนาการได้ถึงบรรยากาศอันครึกครื้นของพอร์ตรอยัลได้เลย ค.ศ.
1692 มีบันทึกว่าพอร์ตรอยัลมีประชากรในพื้นที่ไม่น้อยกว่า 6,500 คนมีบ้านเรือนอาคารที่ทำการต่างๆกว่า 2,000 หลังทั้งหมดนี้อยู่ในตัวเมืองพื้นที่ประมาณ 50 เอเคอร์ความครึกครื้นของเมืองและนโยบายของทางการอังกฤษที่ค่อนข้างเปิดกว้างดึงดูดเหล่าโจรสลัดและนักเดินเรือมากมายมายังพอร์ตรอยัลและทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งซ่องสุมของพวกนอกกฎหมาย ดินแดนแห่งความบันเทิงร้านเหล้าบ่อนพนันซ่องโสเภณีรวมถึงเป็นจุดแวะพักของนักผจญภัยก่อนไปแสวงโชคในแผ่นดินใหญ่และเกาะแก่งต่างๆ ภาพ แผนที่เกาะจาเมกาและส่วนขยายบริเวณอ่าวคิงตัน ที่ตั้งของพอร์ตรอยัล ต้นคริสตศตวรรษที่ 18 การเป็นแหล่งชุมโจรทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่ขึ้นตรงต่อทางการอังกฤษต้องอยู่ภายใต้อำนาจของหัวหน้าโจรเหล่านั้นพอร์ตรอยัลจึงเต็มไปด้วยการก่อเหตุร้ายปล้นชิงทรัพย์ฆาตกรรมอาชญากรรมต่างๆกลายเป็นเรื่องปกติของเมืองพวกอาชญากรมีทรัพย์สมบัติมากมายจนบางครั้งทางการก็ควบคุมไม่อยู่และได้แต่ปล่อยให้มันเป็นไปทำให้เมืองแห่งนี้เป็นเมืองคนบาปถึงขั้นได้รับการขนานนามว่า Wickedest City in the World หรือเมืองที่เลวทรามที่สุดในโลก ชื่อเสียงด้านลบของพอร์ตรอยัลโด่งดังไปทั่วแคริบเบียนทวีปอเมริกาและยุโรปสำหรับชาวคริสต์ผู้เคร่งศาสนามองว่าเมืองนี้เป็นอยู่นอกเหนือการดูแลของพระเป็นเจ้าและเป็นดินแดนป่าเถื่อนที่คนนอกไม่ควรไปเยี่ยมเยือนชาร์ลส์เลสลีย์นักบวชและนักเขียนชาวไอริชบรรยายถึงพอร์ตรอยัลว่า ไวน์และสตรีทำลายความมั่งคั่งของพวกเขาจนหมดสิ้น จนบางคนกลายเป็นขอทาน พวกเขาใช้จ่ายกว่า 2,000-3,000 เหรียญสเปน ภายในคืนเดียวบางคนจ่ายถึง 500 เหรียญให้โสเภณีเปลื้องผ้าพวกเขาซื้อไวน์หนึ่งขวดวางมันไว้บนถนนและบังคับทุกคนที่ผ่านไปมาให้ดื่มมัน ความรุ่งโรจน์ของเมืองคนบาปสิ้นสุดในวันที่ 7 มิถุนายน ค.ศ. 1692 เมื่อเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในทะเลแคริบเบียน ส่งผลให้เกิดคลื่นยักษ์ซัดหมู่เกาะบริเวณนั้นรวมถึงเมืองพอร์ตรอยัลคลื่นกวาดกลืนเมืองและผู้คนจมลงสู่บาดาล มีผู้เสียชีวิตกว่า 2,000 คนบาดเจ็บอีกกว่า 3,000 คนเมืองคนบาปเหลือแต่ซากความเสียหายที่ยากจะฟื้นคืน ส่วนหนึ่งของเมืองจมลงสู่ก้นสมุทร นักบวชท้องถิ่นเชื่อว่าความพินาศที่เกิดขึ้นคือพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าเพื่อลงโทษคนบาปในเมืองนี้ อาคารบ้านเรือนกว่าสองในสามของเมืองและทรัพย์สมบัติจำนวนมากถูกกวาดลงทะเลและจมอยู่ใต้บาดาลตั้งแต่นั้น ความโด่งดังในอดีตของพอร์ตรอยัลนำนักล่าสมบัติให้ดำน้ำเสี่ยงอันตรายลงไปใต้ท้องทะเลที่เต็มไปด้วยฉลามดุร้ายเพื่อหาสมบัติที่จมอยู่ใต้นั้น นักล่าสมบัติจำนวนหนึ่งกลายเป็นอาหารอันโอชะของฉลาม ส่วนคนที่รอดมักมีเรื่องเล่าชวนสยองขวัญเกี่ยวกับซากเมืองใต้บาดาลนี้ว่าพวกเขามักได้ยินเสียงกังวานคล้ายระฆังโบสถ์ข้างล่างนั่น และเสียงเหล่านั้นยังติดอยู่ในความทรงจำของพวกเขา ช่วง ค.ศ. 1965 ทีมนักสำรวจทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีโดยการนำของโรเบิร์ต เอฟ มาร์ค โรเบิร์ต เอฟ มาร์ค นักโบราณคดีใต้สมุทรได้ดำดิ่งลงไปเก็บหลักฐานอายุร่วม100 ปีจากซากเมืองใต้สมุทรเพื่อนำมาเก็บรักษาและค้นคว้าวิจัยณพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์วันนา Museum of History and Ethnography ที่อาคาร The Institute of Jamaica ในเมืองคิงตัน ส่วนบริเวณที่เคยเป็นเมืองพอร์ตรอยัลเดิมที่อยู่บนชายฝั่งได้กลายสภาพเป็นชุมชนชาวประมงขนาดเล็กที่มีประชากรไม่ถึง 2,000 คนไม่เหลือสภาพเมืองคนบาปแห่งทะเลแคริบเบียนที่ครึกครื้นที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 17 แม้แต่น้อยแน่นอนว่าหลังภัยพิบัติในวันนั้น เมืองแห่งนี้ไม่เคยฟื้นคืนสภาพใกล้เคียงกับที่เคยเป็นในอดีตอีกเลย